แม่ไม่คิดไม่คิดว่าจะมีใครมาที่บ้านเราอีกหลังจากข่าวนี้ออกไปอ่ะเสียใจค่ะแต่แม่ก็คิดว่าแม่คงไม่เหลือใคร
ค่ะและภาพเหล่านี้นะคะก็คือการที่ทำให้หนูนะคะรู้สึกเข้าอกเข้าใจผู้สูญเสียเป็นอย่างยิ่งนะคะเข้าใจว่าความรู้สึกการเสียลูกไปมันทรมานนะคะแล้วก็ตั้งแต่ที่หนูมาตามคดีหนูก็ไม่เคยที่จะแบบว่าคือย้ายฝั่งไปฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนี้คือหนูอยากมาตามหาความจริงแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้ผู้สูญเสียถึงว่า กำลังใจของหนูมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินหรือว่าเป็นอะไรแต่มันคือเป็นกำลังใจล้วนๆนะคะแต่หนูก็ นี่แหละค่ะแล้ว ก็คือแบบก็จะเป็นให้เรื่อยๆจนกว่าคดีจะจบนะคะ คืออันนี้ก็มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของหนูอะนะคะคือบางครั้งอะเราดูข่าวดูสื่ออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราเห็นแบบบางครั้งนะคะ คือคนรอบข้างตัวของแม่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะมีบ้างที่หนูอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวะไม่พอใจก็อยากให้พี่ๆหรือว่า คนในช่องอะนะคะที่ติดตามอยู่อยากให้เข้าใจว่าในบางมุมคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอวย คือหนูก็พยายามที่จะเข้าใจเข้าใจมากๆเลยนะคะว่าแบบเออว่า เราอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาแบบ ไม่ถูกใจเราหรืออะไรเพราะอย่างน้อยเราก็คือเป็นคนนอกอะนะคะก็เต็มที่ก็คือได้แค่ให้กำลังใจเพราะว่าเรื่องทุกอย่างอะมันไปถึงศาลแล้วที่เหลืออยู่ นี่ก็คือบางช่องก็ไปทำคอนเทนต์อื่นบางช่องก็อาจจะทำคอนเทนต์นี้อยู่ก็ก็แล้วแต่ช่องก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ คือก็มันก็ถือว่าเป็นแบบเออรายได้หรือทางเลือกหนึ่งสำหรับบางช่องที่เขามีรายได้เป็นนะคะ ก็ถือว่าช่วยช่วยกันไปเนาะ คืออย่างหนูนี่ก็คืออย่างช่องหนูเนี่ยคือมันเปิดรายได้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็คือนี่แหละค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเรื่องอะไรคือช่องนี้ก็ไม่เป็นไรเกิดว่าทำไว้เผื่อภายภาคหน้าอาจจะมาย้อนดูพฤติกรรมจำเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำเก็บไว้ให้ดูเล่นละกันว่าเออครั้งหนึ่งพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้เผื่อภายภาคหน้ามันอาจจะมีประโยชน์แบบใครมาย้อนดูอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ไม่เราไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยแต่เราก็ได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆในช่องรู้จักมิตรภาพทางออนไลน์ทั้งดีและไม่ดีที่เจอกันมานะคะ ก็ขอบคุณละกันถือว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ยังแบบติดตามแล้วก็เข้าใจถึงแม้ว่าบางครั้งหนูอาจจะแสดงหรือคำพูดหนูอาจจะไม่ถูกใจใครหนูก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแต่ในความรู้สึกหนูคือความคิดหนูเป็นแบบนั้นน่ะนะคะความคิดเห็นคือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หนูก็อาจจะแย้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้เกลียดหรืออะไรหรอกนะคะคือแค่แสดงความคิดเห็นในส่วนความรู้สึกของเราออกไปแค่นั้นก็ถ้าใครเข้าใจหนูก็ขอบคุณละกันนะคะประมาณนี้ค่ะ
เป็นบางที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวัน